สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Fighter วันนี้เราจะมาทำหอมเจียวครั้งแรกนะครับ ไม่รู้จะกินได้ไหม ตามไปดูกันเลยครับ
เดี๋ยวดูวิธีการซอยของนาง เธอมันใหญ่ไปแบบนี้ไม่ได้
ซอยไปแล้ว
ซอยให้มันละเอียดดิ
ก็นั่นไงซอยมันละเอียดแล้วนั่น
โอ้โห ซอยละเอียดอะไรเนี่ย เออ
ละเอียดไหมให้หอมเลย
กรีดนิ้วไม่ไหว กรีดกรายมากอะ เดี๋ยวเราจะทำการซอยหัวหอมให้หมดนะคะ อันนี้ก็ประมาณ1 กิโลได้เนาะ จริงๆแล้วต้องใช้เป็นหอมไทยนะคะ อันนี้เราใช้เป็นหอม
แบบแนวไง
แขก ไม่รู้ว่ามันจะกรอบอร่อยเหมือนหอมไทยไหม เพราะหอมไทยหัวมันจะเล็กๆเนาะ เดี๋ยว
หอมแขก
ใช่
ซื้อที่อินเดียนั่น
ซื้อที่อินเดียเลยเหรอ แจ๋วไม่ไหว บินไปเพื่อซื้อหอม1 กิโลแล้วบินกลับ เดี๋ยวเราซอยหอมให้เสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเริ่มทำกันนะคะ ตอนนี้เป็นไงบ้าง ตอนนี้เป็นไงบ้าง
เริ่มรู้สึกแย่แล้ว
<laughs>
เริ่มจะร้องไห้แล้ว
อีกลูกเดียวสู้ๆ โอเคยัง
โอเค
คิดว่าจะได้กิน <laughs> คิดว่าจะ
เหลือลูกเดียว
เออ เอาให้เสร็จอีกลูกเดียว
ทอดเราก็ต้องให้มันทิ้งให้มันหายละอุแล้วก็ใส่กลับใช่ไหม
ใช่
โอ้ตาย
ทำไมอ่ะ
จะเสร็จไหมเนี่ยคืนนี้
เอายันเที่ยงคืนนั่นแหละ จะมากินอะไรตอนนี้ ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มใช่ไหม เออดูซิว่าจะทำกี่ชั่วโมงในการทำหอมเจียว อุ้ยระวังมือ
นี่ข้าวต้มโรงพยาบาล
ชอบเลยพยาบาลสวย อันนี้ก็เป็นการซอยหอมที่แบบดูดีที่สุดแล้ว นี่เขาเรียกซอยเหรอ <laughs> นี่เขาเรียกซอย
มันหลุดมา
ซอยได้แบบ
เนี่ยฟอยล์เนี่ยคือฟอยล์
นี่ซอยแล้วใช่ไหมคิดฉันคิดว่าถนนเมนหลักนะเนี่ย ใหญ่ขนาดเนี้ย น่าจะเป็นเมนหลักแล้วล่ะ ไม่น่าจะใช่ซอยหรอก
เป็นนี่เลย
อันนี้มาเริ่มขั้นตอนการทำนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องตั้งน้ำมันให้เดือดสักเล็กน้อยนะคะ ใช้ไฟกลางในการตั้งน้ำมันนะคะ รอจนน้ำมันเดือด น้ำมันได้ที่แล้วนะคะ เราก็ทำการใส่หัวหอมลงไปเลย วันนี้พ่อครัวเข้าครัวเองนะคะ เพราะว่าเป็นเมนูที่พ่อครัวชอบ วันนี้เขาก็เลยลงมือทำเอง ใส่ไปอีก พอเราใส่หัวหอมไปจนหมดแล้วเราก็ต้องเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนหัวหอมเหลือง เบาไฟหน่อยค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะในการเคี่ยว ไปค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้สีของหอมแดงนะคะ ก็ได้เปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ตอนนี้สุกเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดไฟนะคะ ปิดไฟเสร็จแล้วเราก็ตั้งรออีกประมาณสัก 1-2 นาทีนะคะ
กินไม่ได้ กินไม่ได้หรอกเธอทิ้ง
ได้ เอาเกลี่ย เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ถาดนะคะ แล้วเพื่อระบายความร้อน
เมียผมทอดไหม้ครับ
ไหม้ที่ไหน
ไหม้ดิ
ไหม้เหรอ
ไม่ออกเลยนะ
นี่แหละ เอา <laughs> ทางนี้ดำ
ไม่
เราทิ้งไว้เกินเวลานิดนึง กินได้อร่อยบอกเลย
ผิดสูตรไปนิด
ตอนนี้เราก็ทำหอมเจียวทอดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
หอมเจียวไหม้นะครับหอมเจียวไหม้
ไม่สีมันแค่เหลื่อมๆไปนิดเดียวเอง
นั่นแหละมันก็คือไหม้
ปิดคลิปให้หน่อย
มันต้องออกสีส้ม
อ่ะสีส้มก็สีส้ม และนี่กินได้ไหม
น่าได้ขมน่าได้ขม
จะทิ้งหรือว่าจะเก็บไว้กิน
โอ้ซื้อตั้งกี่หัวมันหลายบาท
แล้วสรุปว่าไงอ่ะ
เก็บไว้
สรุปก็คือเก็บไว้กิน อ่ะปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
บ๊ายบายครับ
แค่นั้นเหรอ รอบหน้าเดี๋ยวกลับมาแก้มือใหม่นะคะสำหรับหอมเจียวทอด อ่ะเชฟก็คือไม่สนใจละ เฮ้
อ่า